ทางสาวแต๋วเพิ่นมาเอาบล็อกพี่น้อง ทางบ่าวจิตเนาะ โอ้ บ่าวจิตเพิ่นพาสาวแต๋วมาเอาบล็อกเนาะ เพราะว่าทางสาวแต๋วเพิ่นกะขนหลายเที่ยวพอสมควร
สบายดี
<laughs> ควายเขียดบ่
ควายเขียดแม่นะ
โอ้ มื้อนี้คนหลายเป็นพิเศษเนาะ ปกตินี่
มื้อใดยาก
เฮ็ดงานทางเทิงบัดมีแต่ผู้ชายแล้วก็ผู้เป็นเนาะ บัดงานลุ่มนี่
ไอ้แน่
คนหลาย
เฮ็ดกะมันง่ายแน่
แต่ละคนแบบมีเวียกให้เฮ็ดทุกคนเลย ขนาดเด็กน้อยเพิ่นก็บ่ว่างเนาะ โอ้ มาแทนพ่อแม่บ่มื้อนี้หรือจั่งใด ปาดโธ่ เอ้า เอ้า ค่อยๆ เด้อ เด้อ สาวแต๋วนี่สิบ่ได้เฮ็ดเนาะพ่อเนาะมื้อนี้
เฮ็ดบ่ จังซั่นเฮ็ด
อ๋อ พุ้นแหละ รอให้สาวแต๋วเพิ่นเอาบล็อกเมือ อ๋อ
เอาไปมุง
แต่ว่าหลังคามื้อใดสิมุงนะพ่อ
แล้วเทนี่ แล้วเทนี่ก็ตัดหลังคาแล้ว
แล้วเทพื้น อ๋อ เทพื้นแล้วก็สิมุงหลังคา หรือว่าให้แล้วโบกอีหยังก่อนบ่
บ่แล้วก็เฮ็ดแล้วหลังคา ผู้เฮ็ดก็เฮ็ด
อ๋อ ปันเวียกกัน คือทางพ่อช่างนี่แม่นสิเอาแบบเวียกที่สูงเนาะ มุงหลังคา แต่ว่าช่างประจำที่อยู่โรงเรียนก็ให้เพิ่นโบกไปเนาะ ปาด คนก็ลงมาหลายเนาะ เพราะว่ามันก็หนาวเนาะมื้อนี้ ช่วงเช้าก็คนก็จะหลายแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ พบพ้อตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะทางช่างก็ก่อห้องทางในแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย กะทางผัวนายบ้านเพิ่นเนาะ กะขัด โบกเนาะพี่น้อง โบกนอกแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าไวเนาะ ดีอกดีใจนำชาวบ้านดงหมากยาง โธ่ เริ่มการโบกทางนอก ประมาณ 4-5 มื้อเนาะ ออกเพื่อชาติพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบางเทื่ออาจจะแล้วก่อนหั้นก็มี ทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็หนาว นั่งตอนนี้ก็ 10 โมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็แดดบ่กล้าเนาะ แล้วก็สิลมๆ แน่ ก็เฮ็ดให้หนาวอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ยังนั่งเฝ้ากองไฟพี่น้อง มาทางนี้ก็พี่น้องเอ้ย ผสมปูน สบายดีเด้อแม่ แผนกผสมปูนบ่นี่ มื้อนี้ครับแผนกผสมปูนบ่หรือว่าเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
โอ้ยันว่าแบบเผากระบะปูนเลยมื้อนี้
เออเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนกัน
โอ้มื้อนี้คนคือหลายเนาะ
เขาลงมาเทเด้
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ตารางมันก็คนหลายแน่คันว่าอยู่เทิงมันก็น้อย
อ๋อเพราะว่างาน
เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นเด้
เทิงบัดส่วนหลายมีแต่ผู้ชายแล้วก็ผู้เป็นเนาะ ส่วนงานตารางบัดแต่ละคนนี่
ผู้หญิงเฮ็ดได้ผู้ชาย
แต่ละคนเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยเนาะงานตารางก็เลยคนหลาย เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ป๊าดแต่ละคนบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ คนเฒ่าเพิ่นก็เอาเสียมมาเซาะเซาะดินเนาะเพราะว่าดินมันหลายเกินก็ต้องขุดออกพี่น้อง โอ้สบายดีเด้อทางแม่แม่หวยเขียดบ่
สบายดี
<laughs> หวยเขียดบ่
ขวดเขียดเนี่ยนะ
โอ้มื้อนี้คนหลายเป็นพิเศษเนาะ
เออ
ปกตินี่
มือได้มันยากดอก
เฮ็ดงานทั้งเทิงบัดมีแต่ผู้ชายแล้วก็ผู้เป็นเนาะบัดงานลุ่มนี่
ไอ้แน่มันหลายคนเฮ็ดกะมันง่ายแน่
คนหลาย แต่ละคนแบบมี เวียกให้เฮ็ดทุกคนเลย ขนาดเด็กน้อยเพิ่นก็บ่ว่างเนาะ
ส่วนหลายมีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะลงมาเนาะ ที่แบบว่าเหือแฮง
มันแบบเป็นงานที่แบบว่าเฮ็ดได้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด็กน้อยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เด็กน้อยเพิ่นก็ซอย ยู่เนาะระวังเลยบักล่ะ เถอะอย่าแล่นเด้อจักหน่อยล้มนะค่ะ มื้อนี้ถือว่าเด็กน้อยออกกำลังกายหลายมื้อนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนพอเป็นยาละ
โอ้ มาแทนพ่อแม่บ่มื้อนี้หรือจังใด ปาดโธ่เอ้าเอ้า ค่อยๆเด้อ
อยู่ดิ
จักหน่อยไม้ปีนลงหาเจ็บเลยค่ะ ปาดมื้อนี้สร้างเฮือนสาวแต๋วมาอยู่พี่นี่ โดยสบายดี เฮือนสาวแต๋วนี่สิบ่ได้เฮ็ดเนาะพ่อเนาะมื้อนี้
เออเฮ็ดบ่จังซั่นแล้วเฮ็ดดอก
อ๋อ พุ่นแหละเราให้สาวแต๋วเพิ่นเอาบล็อกเมื่อเมียงแล้วเรียบร้อยพุ่นแหละเนาะ
เออสบายแล้ว
อืม
เฮ็ดต่อตัวนี้ก่อน
อ๋อ
เอาไปมุง
แต่ว่าหลังคามื้อใดสิมุงนะพ่อ
จังหวะเลือกเทนี่เลือกเทนี่ก็ตัดหลังคาแล้วมันเอาไม้
แล้วเทพื้น อ๋อเทพื้นแล้วก็สิมุงหลังคาหรือว่าให้แล้วโบกอีหยังก่อนบ่
เออ บ่แล้วก็เฮ็ดแล้วหลังคาผู้เฮ็ดก็เฮ็ด
อ๋อปันเวียกกัน
มันเรียกกัน
คือทางพ่อสร้างนี่แม่นสิเอาแบบเวียกที่สูงเนาะมุงหลังคาแต่ว่าสร้างประจำที่อยู่โรงเรียนก็ให้เพิ่นโบกไปเนาะ แต่แบบนี้มันก็แล้วไวเนาะพ่อเนาะ ก็เลยแบบว่าเว้ากันว่าสิมาเร่งทางนี้ให้มันแล้วก่อน โอ้ แม่นๆๆ เนาะ เพราะว่าทางช่างทางเฮือนสาวแต๋วก็อาจจะมามุงหลังคาโฮงเฮียนพี่น้องเอ้ย แล้วก็ช่างที่เพิ่นโบกอะ จักคน ปกติเพิ่นโบกสองคนบ่พ่อ
อ๋อ สาม
สามเนาะ ก็ให้เพิ่นเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย เวลาแล้วก็แม่นแล้วพร้อมกัน
ค่อยเทตัวนี้ เทไปเรื่อย
ๆ โอ้ เทพื้นอันนี้
เทพื้นนี่เด้
โอ้ พื้นใน
เห็นบ่เขา
โอ้ มื้อเดียวก็แล้วพื้นในเนาะ
จังหวะนี้แหละ หลายคนไว้
โอ้ หลายคนขนาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถือว่าสามัคคีกว่ามื้อปกติ หลายมื้อนี้ ทางผู้เฒ่าก็หาควายเขียดพุ้น <laughs> เว้าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไอ้พุทธออกอินมันนั่นสิเทคานนี่ มันเหลือเด้
โอ้ ลงมาครอบครัวหนึ่งจักคนคือหลายแท้มื้อนี้
เฮือนสองเฮือนสาม
เฮือนสองก็มี
เด็กน้อยนี่ สองสามก็มี
เด็กน้อยนี่สิแม่นผู้มาเสริมเนาะ
เอ้า ลูกสามก็มีอยู่นี่
โอ้ มานำพ่อนำแม่แล้วก็ซอยเฮ็ดเวียก
ทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อ
โอ้ ลูกพ่อแม่ เฮือนครอบครัวหนึ่งสามคนพุ้นได้นี่
โดย โดย
ป๊าด
บ่มาก็มี บ่ได้แล้ว
มันก็เลยแบบกลมเกลือกันไปเนาะ เพื่อผู้บ่มาแน่ ปะโถ ควัน โอ้
น้ำมาเลย ใช้รถไปยังน้ำมัน
อันน้ำใส่บ่
ใช่ครับ เขามีเป็นคน
ให้
น้ำได้
<laughs> เกียมพี่น้องเอ้ย เกียมที่จะเทพื้นบัดนี้ ว้า เธอดีอกดีใจเนาะ ดีอกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ โบกก็ถือว่าแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือห้องนี้เนาะก็เทคานก่อนหมู่เนาะ เพราะว่ามันเป็นห้องทำอิฐ มื้อนี้เพิ่นจะเทเนาะ เทพื้นมื้อนี้ เทพื้นแล้วก็คือช่างทางบ้านสาวแต๋วมื้อนี้แม่นจะได้เทพื้น หลังจากที่เทพื้นแล้วก็สิได้ขึ้นมุงหลังคา ส่วนช่างที่เพิ่นเฮ็ดตลอดอยู่นี่ก็แม่นสิได้โบกทางนอกเนาะ คือแบบแต่ละคนปันแผนกกันเนาะว่าไผสิเอา ไผสิเฮ็ดอันใดเนาะ เพราะว่าเวียกก็หลายหลายเนาะ แต่ว่าถือว่าเพิ่นสามัคคีซอยกัน ระวังล้มเด้อบักหล่า
น้ำอะไรเด้อ
บ่ได้ตามีรถไฟบงเลย
ดินกะเพราะว่าสิเทคานแล้วเนาะ กะทางผู้เฒ่าเพิ่นกะถือเสียมมาแต่เฮือนแต่ซานซอยกันเซาะออกเนาะ เพราะว่าเซาะให้มันเพียงกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นมาน้ำแล้วเนาะ มาจั่งใดมันกะบ่บกเนาะ เพราะว่าดินมัน เอิ้นว่ามันสวดเกินเนาะ ดินมันบ่เสมอกัน มาหลายเทื่อแล้วแต่ก็ยังบ่เพียงเนาะ ก็เลยต้องเซาะออก ตำนำอีก เซาะนำตำนำจะได้แจบ แต่ก็คือสิแจบคักอยู่ ทางแม่เพิ่นหนาวก็ใส่ทั้งสิ้นทั้งส้งเนาะ เพราะว่ามันก็หนาวแฮง อันบ่อนที่มันบ่เพียงมันโกนกะ เพิ่นกะเอาที่บ่อนขุดบ่อนที่มันหลายเกินไปถม เพราะว่าบางทางลุ่มมานี่สิโกนหลายเนาะ สิบ่เพียงหลาย แต่ว่าทางเทิงนี่คือแบบมันเกิน คือแบบบ่แม่นคน บ่แม่นรถเฮ็ดเนาะพี่น้อง คนเฮ็ดมันกะจะบ่ค่อยเสมอกัน ถ้าว่าดินมาแล้วกะใช้รถกวด ใช้รถกวดอิหยัง แล้วก็เหยียบไปเหยียบมา มันก็จะเสมอกันเนาะ อันนี้แบบคนเขี่ยเนาะ มันก็จะบ่ค่อยเสมอปานใด ก็เลยต้องมาแปลงนำหลังอีก มันก็ดินเหนียวเนาะ ดินเหนียวผสมกับก้อนหินแน่ เขี่ยออกมาอีก
หลายคน
เทห้องหนึ่งแล้วเนาะ ก็จะเริ่มเทห้องสองเนาะ ห้องสองก็ถือว่าเอาดินเพียงแล้วพี่น้องเอ้ย เพียงแล้วเนาะ แล้วก็สิได้เปิดน้ำใส่ ตำ ตำ เอาเสียมจกตำ ตำแบบนี้เนาะพี่น้อง เพื่อให้มันแบบเรียบเนียนเนาะ คือแบบว่าเซาะออกแล้วก็สิเอาเสียมจกทั่ง ทั่งให้มันแบบตำให้มันเพียงกันพี่น้อง เวลาเทมันก็ง่ายเนาะ เพราะว่ามันเสมอแล้วเนาะ มาเบิ่งห้องมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย ห้องมื้อวานนี่
มันนอกหมดแหละ
โอ้ พี่น้องเอ้ย ห้องมื้อวานนี่ถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ งามพี่น้องเอ้ย ฝีมือช่าง หรือว่าช่างชาวบ้านซ่อยกันหลายคนเนาะ ผู้โบกเป็นก็โบก ผู้โบกบ่เป็นก็ซ่อย อันใดซ่อยได้ก็ซ่อย แต่ว่าห้องนี้นี่ยังอันนั้นอยู่เนาะ ทางเพิ่นต้องมาแปลงใหม่อีก
ใจศรัทธาช่วยเหลือเข้ามา
นั่นแหละ คันว่า
หลายคน
สับชาติปอนี่ ที่หาชาติก็สิบ่ได้ดอกสัปนี้ฮะ
โอ้สบายดีเด้อพ่อเว้าเรื่องหยังน้อสิหาศาสตร์นี่
สบายดี
คือว่าแหล้วมันก็บ่ได้เนาะเฉพาะชาวบ้านเนาะ
บ่ได้
เก็บกันมัน
อืม
ทางเมืองก็เสนอแล้วก็บ่เห็นเขาช่วยเหลือบ่
ก็ยาก
อ๋อเคยเสนอแล้วบ่พ่อ
เสนอจักหลายปีแล้วบ่เขามาลง
อืม แบบเสนอแล้วก็เงียบ
เงียบรอท่ายังยามได้ว่าสิได้รอท่ายังบ่มีคำตอบ
อืม คือแบบผู้ใดอายุบ่ยืนก็ไปนำก็มีจัก้เนาะ
โอ ยไปหลายคนแล้ว
โอ้
จน 4-5 ปีแล้ว ก็เสนอรอท่า
อืม
ยังยามได้ บ่ได้ก็ได้น้ำลูกน้ำลานนี่แหละ
โดย
อันซับพอนี่ก็โยก บ่ได้ดอก บาดหน่อยให้เขาบ่ช่วยเหลือ
แบบว่าประชากรน้อยแล้วเพิ่นบ่สนใจเนาะ
เขาแห้งลีก
อ๋อ
บ่แม่นว่ากระตุกชุกยูเด้อ
โดย
บาดหน่อยให้ชุกยูให้เขา หับเขาเฮียน
จะได้มีความรู้เนาะพ่อ
ผู้ใดหันเขาเบิ่งหันได้
โอ้
ได้แล้วคือมันก็โคกบอลก็ห้วยเขาได้ เขาบ่กว่าเฮาแน่บ้านเดียว กว่าแน่ แบบนี้แหละ มันก็ ขาดเขินขายน้ำใหม่ขายยังกินแต่
คือแบบแต่ละครอบครัวก็บ่ค่อยมีไผนั่นเนาะ
นั่นแหละ
หาใส่ครอบครัวก็
เข้าก็คันเว้าแล้วก็เฮ็ดหน้าก็มันหน้าบ่หลายก็ได้คนนึง40 50ซองก็บ่คุ้มกิน
อืม แบบทั้งพ่อนี่ก็เฮ็ดแต่นาตัวเองบ่ได้หาเฮ็ดนาแบบว่าทางชาวบ้านเพิ่นปะบ่
บ่เฮ็ดนาตัวเอง
อืม
อันนี้ก็โอ้ยพอแห้งแล้วคนบ่มี
ใช้รถไถหรือว่าใช้ควายบ่ไถนา
รถไถควายบ่มีนะ
อื
บ่สู้ไถ
ม
มีแต่รถไถเดี๋ยวนี้คันว่า บ่มีก็ ไปเอ้ยน้องหาไถให้คอยแน่
โดย
อาศัยแบบนั้น
แต่ว่าถ้าว่าเอานี่มันก็ไคกว่าบ่เฮ็ดอยู่เนาะยังว่าพอได้ไคกว่าปะให้หมู่เฮ็ดนะว่านเอาก็
ไถแล้ว
อืม
อ๋อนี่ คันว่า ให้ผู้เฮ็ดก็สมมุติว่า ได้ที่50ชอบเขาก็ บ่เบิ่งให้เบิ่งหน้าเฮา
อืม
คันขาดบ่จังขาดแล้วเขาเฮ็ด
โดย
แต่เขา เฮาก็ปะหน้าเฮาเพื่อเฮาสิได้เฮ็ดก็4-5 ปีก็บ่เป็นห้องแล้ว
เมื่อวานนี้บ่เตียงเพิ่นเข้ามาเจาะเบิ่งบ่เมื่อวานนี้
มา
อ๋อ มาบัดนี้เพิ่นบ่ได้ว่าโอ้ไวแท้เพิ่นบ่ได้ว่าว่าพ่อ
เว้าแล้วมันเว้าโอ้เฮ็ดดีแล้วว่ะเฮ็ดได้อีหลีทางบ้าน
สามัคคีกันเนาะเพราะว่าลูกก็ว่าสามัคคีกันอยู่เพราะว่ามื้อนี้บัดแฮ่งหลายเนาะพ่อเนาะปกตินี่บ่หลาย
วันเขาพักลาพักการ
อืม เพราะว่าบ่
ญาติไปแน่ไปงานปูนแน่ไปเฮ็ดนี่แน่
เพราะว่าตอนบ่าวเตียงเพิ่นว่าตอนนั้นยัง
ยัง บ่ปานใด
ยังเฮ็ดฮอดตอนใดก็เพิ่นมาตอนน่ะ
ยังบ่อันนี้ เป็นรูปเป็นหางแล้ว
ยังเทคานเนาะเพิ่นมาตอนน่ะ
เออ
บัดมาเมื่อวานนี่บัด
เออ
โบกทางในแล้ว
ตั้งโบกตั้งตั้งเลยเด้
อื ม
สองมือเขาเฮ็ด ว่าอยู่พุ่นละ
ทางผัวในบ้านอ้า ทางผัวในบ้านนี่บ่หนาวเลยเพิ่นนี่เนาะ หนาวอยู่บ่
ตา
คิดว่าบ่หนาวแล้วพอ
ตอนเรียนมา
<laughs> ย่านว่าออกกำลังกายแล้วบ่หนาว โอ้สบายดีเด้อแม่สร้าง
เออสบายดี
โอ้
หาช้างก็จนบ่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
แต่ช้างอยู่นี่โลด
โอ้โคตรว้าไปเด้อ
คิดว่าช้างผู้นั้นมันไปเฮ้ย
หาสร้างเพิ่นก็แล้วเด้
นี่เด้นี่ได้ว่าใจว่า
มื้อนี้นี่สิก่อประมาณได้แม่ได้ประมาณได้มื้อนี้ ฮอดบ่ห้อง
ฮะ
เบิดได้บ่ห้องตัวนี้นี่
รักบางก้อนผู้เดียว
อ๋อผู้เดียวบ่มื้อนี้
แม่น
โอ้
ตาเนี่ย
ซุมื้อก็ผู้เดียวหั้นแหละเอาล็อกไผล็อกมัน
เอาไว้แล้ว
โอ้แต่ว่าจะอาจจะได้อยู่เนาะห้องนี่เพราะว่าเฮามื้ออื่นห้องนั้นคือแบบคาราผู้เดียวก็สามมื้อเนาะ
แม่น
มื้อละห้องมื้อละห้อง
แม่น
เฉพาะทางนอกเนาะ
ไปของไผของมัน
เฉพาะทางนอก
แต่ละผู้ใดงาน
โดย
อันนี้เลย
ก็คือว่าทางสร้างเฮือนสาวแต๋วเพิ่นว่าจะได้มุง
ไหนว่าช้างผู้หญิงวะ
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเทพื้นแล้วก็มื้ออื่นคันแล้วเทพื้นแล้วสิมุงหลังคาเพิ่นว่า
ไหนช้างผู้หญิงเด้วะ เพิ่นว่า
ก็มีแต่ทั้งแม่น่ะมีแต่โบกไป
นี่เด้
แต่ว่าเวลาแล้วอาจจะแล้วพร้อมกันเนาะ
แม่น เฮือนสาวแตวเพิ่นเดือยังได้เฮือนสาวแตวหั่น
เพิ่นบล็อกเพิ่นนั่นบล็อกเบิดถ้าบล็อกแล้วก็ ยังก่อห้องน้ำขึ้นหน่อยนึงแล้วก็เฮ็ดบันได ยังบันไดเฮือนสาวแต๋ว
สิแล้วนำกันนี่แหละพอๆนี่แหละสิแล้วนำกันนี่แหละ
โดย ดีใจเนาะได้รับข่าวดีพร้อมๆกัน ปีใหม่พอดีต้อนรับปีใหม่เนาะใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้ว
แม่นแล้วนำกันนี่แหละ งานแล้วแล้วก็คิดฮอดแล้ววันนี้ของทางแล้วบ่มา เคยเห็นหน้าเห็นตาแล้วคิดฮอดเด้อยู่นำกันอยู่เฮิงแล้วก็คิดฮอด
แม่ก็คิดฮอดคือกันเนาะเคยมาเห็นกันเด้
แม่นเคยมาเห็นกันก็คิดฮอดเด้
เวลาจบงานเนี่ยก็เงียบได้บัดนี้ คือทางแม่สร้างไงจักเพิ่นสิไปเฮ็ดทางใดต่อเนาะ
อ๋อ รับเอาไว้เฮือนหนึงหลังหนึง
โอ้จักคนแม่หลับน่ะ
เฮ็ดผู้เดียวนี่แหละ
ป๊าดโธ่
บ่ได้เฮ็ดหลายคนได้เฮ็ดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียว
แม่น
อืม
เฮือนก็ ที่ซ้ำเฮือนสแตของบ่ใหญ่กว่านั้นหน่อยนึงของมันบ่มีห้องหั้นนะแบบเป็น
คือแบบเฮือนอ๋อเฮือนน่ะเพิ่นตั้งแล้ว
รอบนอก แม่นตั้งไว้เรียบร้อยแล้วมีแต่ทาโบกซื่อ
โอ้ทาโบก
แม่น งานในนี้หัน รับงานทาสีแล้วก็ โบกปูน
โอ้งานทาสีโบกปูน
เพิ่มงานใหญ่ๆนั่นให้ผู้ชายเขาเฮ็ดทิมไว้
เพราะว่าทั้งแม่เฮ็ดผู้เดียวแบบเป็นงานก่อหยังมันก็สิยากเนาะ
แม่นก่อก็ได้อยู่ก่อก็แต่ว่าคันมีหมู่ก็
โอ้
แต่ว่าส่วนมากก็เขาก่อไว้เรียบแล้วแล้วสุมสร้างเขาก่อไว้แล้ว
แบบไปรับเพิ่มเนาะเอาที่เพิ่น
แม่นเขาก็ไปต่อตัวนี้ ต่องานโบกงานทาสี ซอยเพิ่นสิแล้วแล้วก็บางทีก็ไปมื้ออื่นแหละแต่นั้นก็พาวหั้นน่ะพาวจะไปขุดมันขุดหยัง
อืม อ๋อแม่สิไปมื้ออื่น
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเร่งบ่โอ
แม่น้ ไปทางนั้นก็ สิมาซองทางนี้นำ
อืม สร้างอึดเนาะโอ้ทางบ้านนี่ยาก
บ่ค่อยมีดอกสร้างในบ้าน มีก็ 4 5 6 คนนี่แหละ
อืมเบิดบ้านสร้างหาหกคนเนาะ
แม่น
คันว่าสร้างได้ไปเฮ็ดรับเวียกทางอื่นแฮ่งยากเลยเนาะแบบเพิ่นรับเวียกไกลนี่
แม่น มาปูนมา
ป๊าดอีหล่าคือเอาเต็มแท้นี่ ต้องเอาเทื่อละครึ่งไหม
อึ๊บ พอได้งานเฮ็ดพอได้หมู่จ้างก็ดีหั้นดอก พอได้งานเฮ็ดนำหมู่หั้นนะ
เพิ่นเอิ้นเจ้า
เป็นไผ
พู้น จักเราเอิ้นอีหยัง <laughs> โอ้มื้อนี้แม่เป็นคนหิวปูนบ่มื้อนี้
ฮะ
เป็นผู้หิวปูนบ่มื้อนี้
เจ้าหลัวมันล่ะ
โอ้คือบ่ให้ลูกหลานมาเปลี่ยน
โอ้ยลานให้เลยล่ะเอาไปได้
โอ้ยาว่าผู้เฒ่าคือบ่เอาหลานอยู่เฮือนคือมาเฮ็ดเวียก
มากะไอ้ทนหมดคืนหักไป
เอามีจักคนน่ะเฮือนแม่น่ะ
เหินหาคนหนู
คือบ่ให้คนอื่นมาเปลี่ยนผู้ชายหยังบ่มีบ่
เขาก็ไปเฮ็ดเวียกไปนะ
ผู้ชายก็ไปแล้วเขาก็ได้
โอ้
ไปเฮ็ดเวียก
คือว่าเนาะส่วนหลายเวียกร่วมซี้น่ะเพิ่นสิเอาแบบผู้ใดที่อันนั้น
เฮ็ดเวียกแนวหนักพอแล้วเด็กน้อยลูกหลานก็
บางทีก็
การเวียกแนวโรงเรียนนี่ผู้ใดนั่นก็ไปแบบพอเห็นหน้าเห็นตาสามัคคีกัน
ลูกไปแล้วก็แม่อยู่
อืม
พี่ก็แม่ไปแล้วลูกอยู่
อยู่ทางบ้านก็คือการเฮ็ดเวียกร่วมน่ะสิแบบนี้แหละ <laughs> ผู้เฒ่าเด็กน้อยมีเบิดผู้หญิงผู้หยัง บ่คือเวียกแบบว่าเราจ้างเด้เนาะ โอ้มื้อนี้ผัวในบ้านสิเหมาจักห้องน้อมื้อนี้ <laughs>
โอ้ บ่โด
พ่อบ้านลงมือเองเด้
โอ้
เช้ายังบ่แล้ว
โอ้พ่อบ้านเพิ่นลงมือเองเด้พี่น้องเอ้ย
นี่เนี่ยนะด้วย
นาบอลบักเบิ้ง เออ
กระบอก
กระบอก
อันเด้เอารถนำทางอยู่นี่
มี
<laughs>
เป็นช่างนะได้ไม่มีกระบอก แล้วจำเรียกมาเลย
เสียงปากใหญ่ๆแม่นพ่อบ้านบ่โอ้แม่นแน่เนาะต้องเฮ็ดเสียงทุ่งๆ
เออเอาคนตุนจูง
<laughs> โอ้ บล็อกนี่เหลือเท่านี้บ่พ่อ บล็อก บ่เท่านี้บ่บล็อก
บล็อก
โอ้
ของผู้ใหญ่
เอาแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังบัดนี้ อันบล็อกที่เหลือน่ะ
จักมันเพิ่นเรือนางนั่นเอา
โอ้ สาวแต๋วเอาหั่นบ่
แม่นแหละ มันบ่พออยู่พุ้นมาเอาอยู่
ประมาณ 100 ก้อนน่ะวะ คือว่าแหละเนาะ ผู้ใหญ่ทางบ่าวเตียงเนาะ เพิ่นก็เลยจัดการ เพราะว่าโฮงเฮียนกะ
งานเวียกแล้วก็เรือแล้วก็ให้เขาเอา
โดย
ผู้เฮ็ดเฮือนนั่นแหละ
พุ้นเนาะพี่น้องเนาะ บล็อกก็ยังหลายพอสมควรเนาะ แต่สาวแต๋วบ่จำเป็นต้องซื้อเนาะ บล็อกทางโฮงเฮียน น่าจะประมาณ 200 หรือ 300 บ่เนาะ หลายปานนี้ สิเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาเห็นชาวบ้านดงหมากยางสามัคคีกันเนาะ ก็ดีอกดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ที่ว่าทางชาวบ้านเพิ่น ทางบ่าวเตียงเนาะ หรือว่าผู้ใหญ่ทางบ่าวเตียงเพิ่นมาเฮ็ดโฮงเฮียนให้ทางชาวบ้านเพิ่นก็ต่างคนก็ต่างสามัคคีกัน ดีอกดีใจเนาะ ถ้าบ่าวเตียงบ่เข้ามานี่ ป๊าด บ่ฮู้ว่าปีใดสิได้เพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าเคยเสนอไปแล้วเนาะ ก็หลายเทื่อหลายทีก็ยังบ่ได้จักเทื่อเนาะ ต้องขอบคุณทางบ่าวเตียงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี